ติวข้อสอบเข้ามหนึ่งฟรีกับครูนกบินไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวโปรแกรมด้านล่างนี้จะทำงานตามลำดับข้อใดก่อนหลัง ป้อนตัวเลขคำนวณเพิ่มสิบ แสดงผลลัพธ์ลำดับการทำงานที่ถูกต้องคือข้อใด นักเรียนดูตัวของตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือกนะคะ เพื่อที่จะคำนวณว่าเราจะตอบข้อไหนในการทำงานแบบตามลำดับนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลย ว่าเด็กๆตอบตรงกับที่คุณครูมีแนวคิดเหมือนกับนักเรียนไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับข้อนี้เฉลยข้อ B ก็คือ หนึ่ง สอง สาม นะคะ การทำงานแบบลำดับเนี่ยก็เหมือนกับการทำงานทีละขั้นตอนนะคะ จะทำงานจากบนลงล่าง ไม่มีการข้ามแล้วก็ไม่มีการวนกลับนะคะ ฉะนั้นการป้อนตัวเลขเข้าไปก่อน ก็หมายความว่าเราจะมีการคำนวณที่บวกเพิ่มอีกสิบ ฉะนั้นการแสดงผลลัพธ์มันก็คือข้อ B ใครตอบข้อนี้ก็รับไปเลย หนึ่งคะแนนค่ะ มาดูข้อสองนะคะ ข้อสองเนี่ยจะมีการทำงานแบบลำดับก็คือการรับค่าความยาวเป็นเซนติเมตร คูณด้วยสองนะคะ แต่ถ้าเกิดเราป้อน สิบห้า เข้าไปเนี่ยจะแสดงข้อใด เด็กๆลองดูตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือกก่อนนะคะว่า A B C D ตรงกับที่เราคิดไหมนะคะ ถ้าเราคิดได้แล้วก็ไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ข้อนี้เฉลยข้อ D ก็คือ สามสิบ นะคะ เพราะว่าเรารับค่าความยาว สิบห้า เซนติเมตร คูณด้วยสอง ฉะนั้นการแสดงผลลัพธ์ก็คือ สามสิบ นั่นเองค่ะ ใครตอบข้อนี้ก็รับไปเลย หนึ่ง คะแนน สำหรับข้อที่สามนะคะ เป็นการทำงานแบบลำดับ ฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูว่าข้อ A เนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อ B ข้อ C ข้อ D เพื่อให้เราสามารถคิดและวิเคราะห์ออกมาได้ว่าเราควรจะตอบข้อไหนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครตอบได้แล้วไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือตอบข้อ B เปิดคอมพิวเตอร์ เปิดโปรแกรม แล้วก็พิมพ์งานนะคะ เนื่องจากว่าคำถามนะคะ ถามว่าการทำงานแบบลำดับ การทำงานแบบลำดับก็คือการทำงานทีละขั้นตอนนะคะ ไม่มีเงื่อนไขแล้วก็ไม่มีการวนกลับ ฉะนั้นข้อ A เนี่ยมีการคิดแบบไม่ใช่ลำดับที่มีความชัดเจน ส่วนข้อ B เนี่ยเป็นการทำงานแบบลำดับต่อเนื่อง ข้อ C เป็นการเช็คว่าถูกไหมก็คือเป็นการตัดสินใจ ฉะนั้น ในส่วนของข้อ D เนี่ย ก็จะเป็นเงื่อนไขแล้วก็วนกลับ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ B ใครตอบข้อนี้รับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ ไปดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่ก็จะเป็นการพิจารณาขั้นตอนของรับตัวเลขแปดลบออกสามนะคะ ว่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร เราคิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อนี้ตอบข้อ B ก็คือห้านะคะ เรารับตัวเลขมาแปดนะคะ ลบออกสาม ฉะนั้นผลลัพธ์ตัวนี้อยู่ในข้อมูลที่มีความระดับที่ง่าย นักเรียนน่าจะสามารถที่จะวิเคราะห์ที่เป็นตัวเลขออกมาได้ก็คือแปดลบสามเท่ากับห้า ข้อนี้ตอบข้อ B รับไปเลยหนึ่งคะแนนค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าก็จะเริ่มมีการทำงานแบบลำดับเรื่องมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง ฉะนั้นเด็กๆก็จะสามารถที่จะฝึกปฏิบัตินะคะ ถ้าเราฝึกปฏิบัติบ่อยๆ เราก็จะสามารถทำได้ ข้อใดเรียงถูกต้องที่สุดนะคะ เด็กๆมักจะคุ้นเคยกับการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมคะ ฉะนั้นข้อนี้ไม่น่าจะยาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ข้อนี้ตอบข้อ D ก็คือการต้มน้ำ ใส่เส้น ใส่ผงปรุงนะคะ รอสามนาที พร้อมที่จะกินนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ D นั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ เผื่อเด็กๆสามารถที่จะทบทวนได้เรื่อยๆนะคะ ของวิทยาการคำนวณเพื่อใช้เตรียมสอบเข้ามหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปไม่ทันสามารถที่จะหยุดสต็อปนะคะ แล้วก็ทบทวนทีละข้อได้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ